สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าของเขาก็จะมาเล่นเกม Among Us นั่นเองวู้ นี่ค่ะในเล่นในโหมดเล่นในโหมดฆาตกรหนึ่งคนนะคะ โอ้ มาถึงก็ได้เป็นเลยเหรอ ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย เราก็จะตามไปฆ่า ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย โอเค ไม่มีคนอยู่ในห้องนี้นะ เดี๋ยวเราปิดห้องนี้ก่อน อ้าว หลุดเฉย โอ้ เกินหลุดเฉย ใครเคยเป็นบ้างเล่นอยู่ดีแล้วหลุดอะ ทักเขาดีกว่า ไฮ หลุดเฉยอะครับน้องๆ อ้าว <laughs> ดูซิว่าใครจะเป็นฆาตกร อ้าว ไม่ใช่พี่ฟ้าแน่นอน ถ้าเป็นฆาตกร ห้องไฟไปทำที่ห้องไฟกันดีกว่า เดี๋ยวเร็วก็ดีโหวตนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบ ตั้งใจมากอันนี้มันทำยากมากเลย อุ๊ยมีคนมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเกือบ เอ๊ เสร็จแล้วนี้ อุ๊ย อุ๊ย ใครนะ ผู้ใดตายหรือเปล่าไม่มี โหวตตัวเองออกดีกว่าไหม โหวตตัวเองออกก็ได้มั้ง ต้องโหวตตัวเองออกดีกว่านะ อยากเป็นวิญญาณอะ เราอยากเป็นวิญญาณเราเล่นไม่โหวตออก พิงค์หรอ พิงค์หรือแบล็คหรือเรด หรือตัวเราเอง ไม่ใช่หรอก โอเคโหวตแล้วนะคะ คนโหวตอ้าวสีชมพูโหวตผมหมอ ได้นะ เอิมบักหรือเปล่า โอเค อ้าว เฮ้ย เอาโหวตดีกว่า น่าจะสีดำอ่ะทุกคน ห้องนี้มีอยู่ เสร็จแล้วก็สแกนนะคะ เราค่อยๆทำ อ้าว โดนขังแล้วหรือ เป็นไรภารกิจเราก็มีอยู่ที่ห้องไฟ น่า สีดำเป็น เกินอะเกินไป อืม ตรงนี้ดีกว่านะ เป็นนี่ดีกว่า น่า เห็นไหมเขาเนี่ย ว่าสีแดงเป็น แต่แต่ถ้าเป็นสีดำล่ะ ใกล้แล้วทีนี้ แต่ว่าแบล็คค่ะ ทุกคนว่าใครอะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย โอเค ดูซิผู้ใดจะโหวตเรา ใครจะโหวตเรา เชื่อ สีดำโหวตใครแล้วเนาะ โอเค โหวตตัวเองออก ถ้าไม่สีดำนี่คือฆาตกรชนะเลยนะ โอ้ชนะเย้ชนะกันแล้วทุกคนมีการเฉลยตัวเองออกมา ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย